สวัสดีครับทุกคนครับ ผมอัตอัสดาพนิชกุลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดไทย แอล เอ ครับ ผมมางานอีเวนท์ที่เป็นการเฉลิมฉลองคุณครูที่มาจากเมืองไทยมาสอนที่วัดไทยที่อเมริกาครับบังเอิญมาวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากร่วมงานด้วยเนื่องจากผมเองก็เป็นศิษย์เก่าของวัดไทยในลอสแอนเจลิสด้วยครับ สมัยที่ผมเคยเรียนที่นี่ครับ คือผมได้เรียนภาษาแล้วก็การเขียนจบป สี่ ได้ทำให้ผมได้มีพื้นฐานในการพูดไทยได้ พื้นฐานในการเข้าใจวัฒนธรรมด้วยครับ เลยก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ Let's go.
โอ้รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มให้เด็กๆได้มาแสดง แล้วก็ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยได้ แล้วก็รู้สึกว่าตื้นตันที่ว่าวันนี้ปีนี้มันใหญ่มาก แล้วก็ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับงานมนต์รักเด็กวัดไทยนะครับก็มีการแสดงของเด็กนักเรียนวัดต่างๆวัดไทย แอล เอ วัดป่าธรรมชาติวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็วัดสุทธาวาสนะครับจุดประสงค์เพื่อให้เด็กได้มีการแสดงออกนะครับแล้วก็การหาทุนเข้าโรงเรียนวัดไทยของเรานะครับกิจกรรมที่เห็นนะครับด้านซ้ายมือคืออาหารต่างๆมากมายนะครับมีเกือบ สี่สิบ กว่าอย่างได้จากร้านอาหาร สามสิบสี่ ร้านร่วมกันนะครับขอบคุณผู้ร่วมงานทุกท่านนะงานนี้เนี่ยสำเร็จไม่ได้ถ้าเกิดว่าปราศจากผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองเด็กต่างๆของวัดไทยเนี่ยเป็นแกนหลักสำคัญร่วมกับครูอาสาแปดคนที่แข็งแรงมากปีนี้นะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกแผนกเลยนะครับแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้านะครับแล้วก็สื่อมวลชนวันนี้มาครบเกือบทุกสาขาเลยท่านกงสุลใหญ่ของเรานะครับให้เกียรติมาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรางวัล raffle ที่สปอนเซอร์มากมายเลยนะครับมีตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินไปกับ แอล เอ กรุงเทพมี iPad มีทองคำทีวี หกสิบห้า นิ้วนะครับตื่นเต้นมากเลยครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสไม่ได้มานะครับแต่อยากจะสนับสนุนนะครับ support โรงเรียนวัดไทยของเรานะครับตอนนี้เรามี คิว อาร์ Code แล้วนะครับของเซลล์เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะโอนเข้ามาเป็นบัญชีตรงของวัดไทยได้นะครับ
พี่ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเห็นกิจกรรมของทางนักเรียนก็สนุกค่ะ เพราะฉะนั้นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ พุทธศาสนานี่เรื่องสำคัญค่ะ ถึงแม้เราจะอยู่ไกลคนละฟากฟ้ากับเมืองไทย ทางวัดไทยก็สนับสนุนเด็กที่เกิดที่นี่
เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคี
ครับวันนี้สถานกงสุลใหญ่ก็นำเช็คนะครับมาสนับสนุนการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดไทยลอสแองเจลิสเป็นโครงการหนึ่งที่ซึ่งทางราชการให้ความสำคัญและก็สนับสนุนมาโดยตลอดเราอยากให้ลูกหลานของคนไทยที่เติบโตในต่างประเทศเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเรียนภาษาไทยแล้วก็เรียนรู้นะครับซึมซับวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงการดนตรีก็ดีนะครับการการใช้ชีวิตร่วมกับ เพื่อนๆที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับสร้าง connection ให้เด็กรุ่นต่อไปรู้จักกันครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากค่ะที่ได้มาร่วมกับงานที่วัดไทยลอสแอนเจลิสนะคะได้มีกิจกรรมให้กับคนไทยได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ใช่ เห็นเด็ก ๆ ที่เขาเกิดโตที่นี่ แต่ว่าเขาก็ยังรำได้อะไรได้ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ที่เขาไม่ได้ทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด
ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ซึ่งผลิดอกออกผลแต่ต้นมา รวมเรียกว่าวรรณคดีไทย อนึ่งศิลป์งามเด่นเป็นของชาติ เช่นปราสาทปรางค์ทองอันผ่องใส อีกดนตรีรำร่ายลวดลายไทย อวดโลกได้ไทยแท้อย่างแน่นอน
ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดอสัญญเดวาบุษบาเสียงเทียน จากนักเรียนห้องประถมปลาย โรงเรียนพุทธศาสนาวัดไทยลอสแอนเจลิส งานมนต์รักเด็กวัดไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณคดีเรื่องอีเหนา เมื่อบุษบาไปไหว้พระในวิหารบนเขา เพื่อเสี่ยงทายดูว่าดวงชะตาของนางจะคู่กับอีเหนาหรือจรกา แต่อีเหนาแอบลอบข้างหลังพระปฏิมาเพื่อตอบคำถามนาง
Everyone is invited to watch the show of Asan Yedewa Butsuba Siang Tian.
หงก็ชื่อมงคลต้องดูสีตามวัน
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแห้งแห้งให้มันแตงเป็นน้อยตกอุยอุยให้มันกล้วยมันหวีอ้อ
คุณค่าแห่งผู้นักสู้ไทยข่มจิตและกายให้เป็นยอดคน ดำรงหนทางอ่อนน้อมอุทิศตัวตนผดุงคุณธรรมมีเมตตา
และผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลตั๋วเครื่องบินจาก พี อาร์ บี Tours Travel ได้แก่ คุณศักดิ์สามสามสี่เจ็ด อยู่ไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณศักดิ์ด้วยนะครับสำหรับรางวัลตั๋วเครื่องบินนะครับ